สวัสดีเจ้ามาปะกับป้าฝนนำแล้ววันนี้จะพาทุกคนไปทำงานอาร์ไบต์ไปทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะเจ้า เฒ่าแก่เปิ้นมาฮับแล้วขึ้นรถกันเด้อ ระหว่างทางไปโรงงานก็จะมีแม่น้ำมีป่ามีเขามีดอยมีต้งมีไร่มีนาเหมือนบ้านเฮานะเจ้า เฒ่าแก่แม่หญิงมาฮับเฒ่าแก่คนนี้นี่ใจดีมากๆขอบอก พอมาถึงที่ทำงานงานแรกของเฮาก็มา แพ็คเห็ดนะเจ้าเป็นถุงเป็นถุงจั่งเป็นถุงเป็นถุงเพื่อส่งร้านค้านะเจ้า สังเกตว่าจะใส่หมวกอุ่นเนาะอากาศติดลบเจ้ายังหนาวเลย
วันนี้มาเป็นพนักงานแพ็คเห็ดเจ้า เห็ดหอม
เอางานแต่แต่วันนี้เราจะมาอัดก้อนเห็ดนะเจ้าในนี้ส่วนผสมของมันกำลังผสมกันอยู่
เป็นแกเป็น หูขาวๆนั่นคือหมูเนาะ
จะมีแกลบอ่อนมีขี้เลื่อยมีไม้อัดผสมกันอยู่
ส่วนผสมเจ้า
แล้วก็ส่วนอูมามิของเปิ้นผสมกันอยู่นะเจ้า มาถึงก็ อัดในเครื่องเนาะเป็นก้อนเป็นก้อนอัดลงไปโดยใช้เครื่องอัดเราก็มีที่เอาฝาหลอดซุบไปแล้วก็ปิดฝา แน่นๆนะเจ้าต่อไปก็ปามาดูเครื่อง เครื่องที่ใส่ก้อนเห็ดนะเจ้าเอาถุง ซุบไว้ในกรวยนี่นะเจ้ากรวยก็จะหมุนหมุนหมุนไป อ่าขี้เลื่อยที่เราผสมตะกี้น่ะมันก็จะไหลลงมานะเจ้าแล้วก็จะมีแท่งเจาะเหลี่ยมๆมานะ เจาะลงไปตรงกลางให้มันเป็นหูเนาะเราก็ดึงเอามาเรียงไว้เป็นถาด ถาดหนึ่งเราจะใส่สิบสองก้อนนะเจ้าแล้วก็จะมีหนึ่งตำแหน่งที่อยู่ตรงเนี้ยนะ เอาไว้คอยเอาหลอดหลอดที่เป็นอัน หูกว้างๆตังในเอาซุบลงไปเจ้าให้มันมีคอนะเจ้าเผื่อตังในอะมีหูมันก็เราก็จะเจื้อใส่ตรงนั้นอะเจ้า หลังจากนั้นเราจะเอาก้อนเห็ดเราเนี่ยที่เรา ได้อัดเรียบร้อยเอาไปไว้ตรงห้องอุณหภูมิเนี่ยเป็นห้องอันฆ่าเชื้อนะเจ้า ได้ประมาณได้ตีละน่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็หาก็อาจจะไปใส่ก้อนเห็ดอยู่แห่งห้องหนึ่งนะเจ้า หลังจากนั้นก็ออกมาเจ้าเอาออกมาออกมาอันนั้นนี่เปิ้นจะเอาใส่เจื้อเห็ดตัวเนี่ยนะ วิธีการเอาจ้อนเอาจ้อนตักเจื้อเห็ดแล้วเอาใส่ตรงกลางนะเจ้าที่มันเป็นหูที่เจาะไว้นะแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะเจ้าอันนี้คือวิธีการอัดเจื้อเห็ดเนาะ เก็บไปฝาก บ้านเฮาพอเนาะแต่ก่อนเปิ้นจะใช้สำลีนะเจ้านี่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นฝาปิดอีว่ะเออง่ายไปแหมแบบนึงเนาะ นวัตกรรมของเปิ้นนะเจ้านักขนาดเจ้านี่ถาดนึงนี่นะโอ้บ่อยากจะบรรยายเจ้าความนักถ่ายคลิปก็เก็บภาพน้องหมามาฝากเนาะ น้องหมาระหว่างที่ไปรอขึ้นรถนะเจ้าน่าฮักขนาด
남자 여 자 요? 여자 와.
ตุ๊ดเนาะเจ้านี่
안녕 안녕
เจ้าใครชอบคลิปป้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเม่นหัวใจให้กันด้วยเน้อ
안 녕 안녕
เราจะได้ปะกันมันๆจะได้นำคลิป
안 녕 안 녕하 세요.
เรื่องราวดีมาฝากสำหรับวันนี้ไปก่อนนะเจ้า